สีกากอล์ฟออกมายอมรับด้วยนะคะว่าเธอเคยตั้งท้องกับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกด้วยแต่เธอไม่อยากเก็บเด็กไว้ค่ะ เธอยอมรับเลยนะคะว่าเธอเคยคบกับเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกตอนนั้นคบได้ประมาณปีกว่าๆนะคะแรกๆก็ไปมีความสัมพันธ์กันในรถค่ะหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตเหมือนกับสามีภรรยากันเลยค่ะเธอใช้คำว่าผัวเมียเลยนะคะคือตอนเช้าผัวไปสอนหนังสือเธอก็ไปส่งค่ะเสร็จจากนั้นประมาณทุ่มหนึ่งเธอก็มีหน้าที่ในการขับรถไปรับแล้วก็ไปขลุกอยู่ด้วยกันที่บ้านสวนสุโขทัยเป็นแบบนี้อยู่เกือบทุกวันนะคะและเธอบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คบกันกับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่ะเธออยากกินอยากเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงได้หมดเลยนะคะเวลาเธอเจ็บป่วยไปนอนโรงพยาบาลท่านก็ไปเฝ้าด้วยพระไปเฝ้าสีกาค่ะนอกจากนี้นะคะเธอยังใช้คำว่าเธอกับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกตอนนั้นรักกันมากถึงขั้นที่ว่าพระมาบอกกับแม่ของสีกากอฟเลยนะคะบอกว่าขอมั่นไว้ก่อนได้ไหมและจากนั้นเธอก็ตั้งท้องลูกคนที่สามมาแต่ชีวิตมันไม่ง่ายค่ะเพราะอะไรตอนนั้นเธอยังไม่ได้เลิกกับดรสุริยาเลยเธอก็เลยชั่งใจว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีดรสุริยาก็ยังไม่ได้เลิกและดรสุริยาก็เป็นพ่อลูกคนที่สองและจากนั้นก็ดันจะมีลูกคนที่สามกำเนิดขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยค่ะมันคาบเกี่ยวกันจริงๆเลยนะคะเธอก็ไม่รู้ค่ะว่าจะทำยังไงและ เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าสีกากอฟเนี่ยยังมีดรสุริยาคาราคาซังอยู่แบบนี้และช่วงนั้นก็เป็นจังหวะที่เธอแทบจะไม่ได้มีอะไรกับดรสุริยาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเธอบอกว่านี่เป็นช่วงจังหวะที่นรกมากๆและก็แย่มากๆค่ะเธอตัดสินใจนะคะว่าไม่อยากจะเอาลูกไว้ก็เลยไปคุยกับพระอาจารย์ค่ะบอกว่าพระอาจารย์ขอตังค์ซื้อยาขับเลือดหน่อยได้ไหมหนูไม่อยากจะมีลูกคนที่สาม มันยังเป็นจังหวะนรกเข้าไปอีกนะคะเมื่อเธอรู้ว่าพระมีผู้หญิงของเขาอีกคนหนึ่งค่ะเธอบอกว่าเธอเริ่มสับสนแค่ที่ก่อนหน้านี้ค่ะทุกอย่างมันดีไปหมดเลยเธอก็ไม่รู้ว่าอ้าวที่ไหนได้อดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็มีคนอื่นอีกเหมือนกันเพราะเขาอยู่กับเราแทบทุกวันสรุปแล้วค่ะคนที่สามนี้ก็เลยต้องเอาออกนะคะไม่ได้เก็บไว้ค่ะทุกวันนี้ถามว่าเธอมีลูกกี่คนเธอก็เลยยอมรับว่าเธอมีลูกแค่สามคนและนี่ก็เลยเป็นเรื่องราวที่ทำให้เธอได้แยกย้ายกับเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะเพราะว่าท่านเองก็ไม่ค่อยพอใจที่เธอตัดสินใจเอาเด็กออกและท่านก็ยังระแคะระคายด้วยเหมือนกับตัวของก๊อฟเองนั่นแหละค่ะที่เริ่มระแคะระคายว่าท่านก็มีคนอื่นด้วยเช่นกันเพราะว่ามันมีบางช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะก็จะมีคนอื่นส่งข้อความมาว่าคิดถึงจันในโทรศัพท์ของอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกซึ่งก๊อฟเห็นแล้วก๊อฟก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเมมชื่อว่าเป็นพระแต่มาบอกคิดถึงนะน่าจะไม่ใช่แล้วพอก๊อฟซักพอก๊อฟถามไปท่านก็ไม่ยอมตอบนะคะพระก็ ทุบทำลายโทรศัพท์ทิ้งเหมือนกับตัดปัญหาไปเลยอะค่ะและเธอก็เล่านะคะว่าเธอผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาด้วยค่ะเนื่องจากว่าเธอจะไปเชียงใหม่กับพระรูปนี้นะคะและปรากฏว่าไปที่กุฏิค่ะเพื่อจะไปรออะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะคะคือระหว่างนั้นก็มีผู้หญิงมาหาค่ะและจากนั้นท่านก็มีการทะเลาะกับผู้หญิงคนนั้นนะคะซึ่งเธอก็อยู่ด้วยแล้วปรากฏว่าท่านก็เช็ค แบบนี้ไปด้วยค่ะซึ่งท่านมีด้วยระหว่างที่กำลังเช็ดอยู่ผู้หญิงคนนั้นก็คว้าแล้วก็เอามาจ่อที่ตัวของสีกากอฟแล้วก็ตัวพระด้วยนะคะแต่โชคดีที่มันไม่ได้แบบตุ้มตามขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้เธอผ่านเหตุการณ์เฉียดตายประมาณนั้นและหลังจากนั้นเหมือนต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายจากกันนะคะสีกากอฟบอกเลยค่ะบอกว่าท่านเองก็เฟดตัวออกจากหนูด้วยนะคะโทรไปก็ไม่รับรับสายก็ด่าเราก็เลยต้องห่างกันไม่โทรแล้วค่ะโทรไปสีกากอฟบอกบั่นทอนความรู้สึกต่างๆนะคะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือนเขาไม่อยากคบกับเราและผู้หญิงคนนั้นอาจจะยอมหรือไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเธอก็ไม่อยากจะจินตนาการก็เลิกแล้วต่อกันค่ะหลังจากนั้นนะคะสีกากอฟค่ะก็มีโอกาสได้รู้จักกับพระมหาบุญเลิศที่วัดใหม่ยายแป้นค่ะเมื่อครั้งนั้นเนี่ยนะคะรู้จักกันผ่านเฟซเขาก็รู้เหมือนกันนะคะว่าลูกเราเป็นลูกใครคือตอนนั้นเนี่ยความลับมันก็ไม่มีในโลกใช่ไหมคะในวงการสงฆ์ก็รู้กันอย่างเงี้ยค่ะแล้วพระมหาบุญเลิศก็ไม่ได้รังเกียจอะไรสีกากอฟเลยนะคะยังหยิบยื่นค่านมค่ายาแล้วก็มีท่าทีในการเอ็นดูลูกของก๊อฟด้วยค่ะจากนั้นก็เลยเริ่มคบกันนะคะน้ำซึมบ่อทรายค่ะประมาณนี้คบกันแค่ระยะเวลาสั้นๆไม่กี่เดือนเท่านั้นจากนั้นท่านก็หายไปแต่ถามว่ามีความสัมพันธ์กันไหมก็มีความสัมพันธ์กันท่านให้เงินไหมท่านก็ให้เงินบ้างท่านช่วยค่านมแต่ก๊อฟยืนยันว่าไม่ได้มากมายอะไรค่ะส่วนรูปที่สี่นะคะหลังจากที่เลิกกับพระมหาบุญเลิศที่วัดใหม่ยายแป้นส่วนรูปที่สี่นะคะที่สีกากอฟไปมีความสัมพันธ์ด้วยค่ะนั่นก็คือพระปริยัติธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรที่กรุงเทพมหานครนะคะแรกเริ่มเดิมทีก๊อฟบอกว่ากลับไปอยู่บ้านก็คือที่พิจิตรนั่นเองนะคะและปรากฏท่านก็ add friend มาก็มีการพูดคุยกันนะคะคุยเหมือน feel แฟนค่ะจนวันหนึ่งท่านจะไปงานศีลห้าที่ชัยนาทท่านก็นัดค่ะบอกว่าจะไปพักที่นี่หนูมาได้ไหมส่วนใหญ่พระจะเรียกแทนตัวเองว่าพี่หรือไม่ก็พ่อแต่ถ้าเกิดจะเรียกคำว่าที่รักเนี่ยก๊อฟยืนยันว่าจะมีเรียกแค่ในไลน์เท่านั้นเองนะคะซึ่งพระเหล่านี้ไว้ใจก๊อฟค่ะไม่พูดอะไรแน่นอนนะคะทางวัดกัลยาณมิตรค่ะก๊อฟก็บอกว่าก๊อฟก็ไปมีความสัมพันธ์กับพระปริยัติธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรด้วยนะคะถึงแม้จะคบกันแค่ระยะเวลาสั้นๆมีอะไรกันแค่ครั้งเดียวที่จังหวัดชัยนาทแต่ปรากฏว่าท้องค่ะเธอบอกว่าเธอตั้งท้องขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะคือตอนนั้นเธอไปเที่ยวที่น่านและเธออยู่ๆก็อยากของเปรี้ยวนะคะเธอก็เลยเอะใจค่ะแล้วก็ไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาพอมาตรวจนะคะก็รู้เลยว่ามันขึ้นสองขีดขึ้นมาก็คือตั้งครรภ์นั่นแหละค่ะและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาก็ยังบอกเลยนะคะบอกเอ้ยท้องจริงๆหรอก็แทบจะไม่เชื่อเหมือนกันเพราะมีความสัมพันธ์ได้ครั้งเดียวตัวก๊อฟเองบอกว่าก๊อฟก็แทบจะไม่เชื่อเหมือนกันนะคะก็เลยส่งผลตรวจให้ดูส่งหลักฐานให้ดูการก๊อฟยอมรับเลยนะคะว่าตอนแรกท่านก็ไม่โอเคหรอกที่เธอตั้งครรภ์ขึ้นมานะคะเพราะท่านบอกท่านไม่พร้อมและก็อยากให้เอาออกนะคะแต่ทีนี้เธอก็จะไปซื้อยาแต่มาคิดอยู่ในใจว่าไม่เป็นไรอะลูกเราเราก็เลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เธอก็ปล่อยจนท้องโตแล้วก็คลอดลูกคนนี้ออกมานะคะคลอดลูกมาท่านก็ขอดูหน้าหน่อยก็วิดีโอคอลให้พ่อลูกได้ดูหน้ากันนะคะคือท่านก็ไม่ได้ให้เงินอะไรก็มากมายค่ะเธอยอมรับเลยนะคะว่าเธอเลี้ยงลูกเองนะคะ สองสาม ปี ถึงจะมาขอความช่วยเหลือจากท่านเพราะไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก่อนหน้านี้เธอก็ยอมรับค่ะว่าเธอติดต่อไปอยากให้ท่านนะมาช่วยค่าใช้จ่ายช่วยรับผิดชอบอะไรแบบนี้ท่านก็ไม่ค่อยรับสายไม่ค่อยโทรหาเลย ตัวเธอเองก็เลยมาขอพบท่านที่วัด คือตอนนั้นลูกก็ปาเข้าไป สองสาม ขวบแล้ว เธอก็อยากจะมาคุยอยากจะมาเคลียร์ว่าตกลงจะเอายังไงจะรับผิดชอบได้ยังไงบ้าง สรุปแล้วตกลงอย่างนี้ท่านก็ให้ปีละแสน ปีละแสนก็ตกเดือนละประมาณ แปดพัน บาท แล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันอีกเลยนะคะ คือคนนี้ ก๊อฟยอมรับเลยค่ะว่าไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ และเขาก็ไม่ได้รักเรา